สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ และในวันนี้เราจะเน้นการบริหารไปที่ช่วงล่างค่ะ นั่นก็คือบริเวณขาขึ้นมาจนถึงสะโพกและก้นของเราค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าการออกกำลังกายจะเป็นเรื่องยุ่งยากนะคะ เพราะคลิปที่เราทำมานี้เป็นการออกกำลังกายง่ายๆ ที่สามารถทำได้กันที่บ้านเลย ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องวุ่นวาย และไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปฟิตเนส เราก็สามารถบริหารร่างกายของเราให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรง เพียงวันละ 5-10 นาที เราก็สามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพร้อมกับหุ่นที่ดีได้แล้วล่ะค่ะ เพราะในยุคสมัยนี้โรคภัยไข้เจ็บมาในรูปแบบต่างๆ โดยที่เราอาจจะรู้ตัวและไม่รู้ตัว ยังไงแล้วเราก็ควรเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายของเรา เพื่อพร้อมกับการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนั้นๆ แต่ก็ขอเตือนเพื่อนๆไว้สักนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมาก ในการออกกำลังกายแต่ละครั้ง เพื่อนๆควรออกกำลังกายในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่อบอ้าวและไม่ร้อนจนเกินไป เพราะในสภาวะที่เราออกกำลังกาย เราอาจจะต้องใช้แรงและร่างกายของเราก็จะเหนื่อยมากหน่อยอยู่แล้ว และการออกกำลังกายแต่ละครั้งเพื่อนๆก็ประเมินร่างกายและความพร้อมของตัวเองด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราต้องการประโยชน์จากการออกกำลังกายเพื่อดูแลร่างกายของเราเอง แต่ความปลอดภัยและความเหมาะสมในขณะที่เรากำลังออกกำลังกายก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฝึกบริหารร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ยังไงแล้วก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ การออกกำลังกายเป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดกับตัวเอง ใครทำใครได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ หลังจากที่ดูคลิปจบแล้ว เพื่อนๆก็ลุกไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายเพื่อที่จะมาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันได้เลย เมื่อเรามีเหงื่อซึมๆจากการออกกำลังกายแล้ว ก็จะทำให้วันนั้นของเรามีความสดชื่น แจ่มใส มีอารมณ์ที่ดีเบิกบานค่ะเพื่อนๆ ดูคลิปจบแล้วก็มาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันค่ะ